สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่ากระเป๋า Wolverine เนี่ยเราสามารถที่จะปลดล็อกสไตล์ได้ด้วยนะคะ ฝั่งซ้ายจะเป็นแบบที่เราได้มาตอนแรก แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นแบบที่เราจะต้องปลดล็อกสไตล์ก่อน โดยมันจะมีตาเป็นประกาย เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมเอ่ย ถ้าเกิดว่าอยากรู้วิธีการทำก็เดี๋ยวมาดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณการ donate ผ่านช่องทาง True Money ของน้องโชติพงศ์รัตนาปีชาชัยด้วยนะคะสำหรับค่ากุ้งแช่น้ำปลาแล้วก็น้องธนวัฒน์แก้วชัยศูนย์สำหรับกำลังใจในการทำคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องใส่กระเป๋า Wolverine เข้าไปใน map ด้วย อย่างที่สองนะคะก็จะต้องไปที่ Sentinel Graveyard ถ้าจำชื่อมันไม่ผิดนะคะ มันก็จะเป็นบริเวณที่มีหุ่นนอนตายกันอยู่ สี่ห้า ตัวนะคะ มันจะอยู่ทางด้านล่างของ The Authority ค่ะ ตอนนี้ก็จะขอขายของนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยังไม่ได้ใส่ Creator Code ให้ใครนะคะ ก็ใส่ให้ทรายก่อนซื้อสินค้าได้ ไปตรง Item Shop นะคะ แล้วก็มองที่ทางขวาล่างตรง Support a Creator กดขึ้นมาแล้วก็ใส่ Beauty and the Bed จากนั้นกด Accept ใส่ก่อนซื้อสินค้านะคะ หรือว่าอยากจะสนับสนุนกันผ่านช่องทางอื่นก็มี PayPal ลิงก์อยู่ทางด้านล่าง หรือว่าจะเป็น True Money Wallet นะคะ ก็อยู่ทางด้านขวา สแกน คิว อาร์ Code ได้เลย ทีนี้เราก็มาถึงตรงที่มันมีหุ่นนอนตายกันหลาย ๆ ตัวแล้วนะคะ เราใส่กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็ดูว่าตัวไหนที่มันไม่มีหัว ก็แค่ไปตรงหัวของตัวนั้น เราก็จะปลดล็อกสไตล์ได้เลยค่ะ เดี๋ยวก่อนดูก่อนนะคะ ก็ตอนที่เรามานี้ตามันยังไม่เป็นประกายไฟนะคะ แต่พอเราลงปุ๊บนะคะ มันจะปลดล็อกให้เลย นี่ก็จะเห็นว่าตรงตามันมีไฟวิบวับวิบวับนิดนึงนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ และเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเทคนิคการทำ quest หรือว่าที่การทำการเก็บ quest ใหม่ๆ quest ลับอะไรพวกนี้นะคะ เวลาทรายทราบทรายก็จะรีบเอามาบอกที่ทำให้เพื่อนๆรู้เลยค่ะ ก็ไปก่อนนะคะ ขอให้เล่น Fortnite กันอย่างสนุกสนาน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ